สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนแล้วนะคะ ในวันอังคารที่ 3 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆเตรียมหนังสือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ บุคคลเรียนรู้บุคคลและสถานที่ค่ะนะคะ แล้วก็เตรียมเล่มนี้ขึ้นมา หนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมใบงานศิลปะขึ้นมานะคะ ระบายสีครอบครัวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล1คะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 3 ค่ะ หน้านี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของหน้าที่ของคนในครอบครัวนะคะ บุคคลในครอบครัวต่างมีหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง พ่อและแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูก ลูกมีหน้าที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ในเรื่องนี้นะคะเด็กๆเขาให้ฟังเรื่องเล่าของครอบครัวของวิว และเล่าเรื่องหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวของตนเอง ทีนี้ เด็กๆจะต้องเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วค่ะ แต่คุณครูจะเล่าเรื่องชีวิตครอบครัวของวิวก่อนนะคะ ครอบครัวของวิวมีความสุขมากค่ะ คุณพ่อไปทำงานหาเงิน มาเลี้ยงครอบครัว คุณแม่ดูแลบ้านทำอาหารให้ทุกคนรับประทาน คุณพ่อไปส่งวิวที่โรงเรียนทุกวัน วิวตั้งใจเรียนและเคารพเชื่อฟังคุณพ่อและคุณแม่ ในเรื่องนี้นะคะ หน้าที่ของคุณพ่อก็คือออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ส่วนคุณแม่ก็มีหน้าที่ดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านทำอาหาร ให้ทุกคนรับประทานในแต่ละวันนะคะ ส่วนวิวก็มีหน้าที่ไปเรียนหนังสือ และก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆเล่าเรื่องครอบครัวของตนเองให้คุณพ่อคุณแม่ฟังค่ะ นะคะ ว่าครอบครัวของ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเรียนกิจกรรมเสริมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดหนังสือภาษาไทยค่ะ เปิดไปที่หน้า 11 นะคะลูก หน้านี้ค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะเด็กๆ เป็นรูปผึ้งใช่ไหมคะ แน่ผึ้งกำลังบินลงมา ให้เด็กๆลากตามรอยเส้นปะเลยนะคะ ลากให้ครบทุกเส้นเลยค่ะลูก ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมา ในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของเราประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย และก็น้องสาวนะคะลูก จะมีทั้งหมด 4 คน ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว ให้ส่งรูปภาพมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ